พาทุกคนมากินอาหาร seafood ใจกลางเมืองจันทบุรี ใครที่อยู่ตัวเมืองจันทร์แล้วอยากกิน seafood แต่ไม่อยากไปทะเล มันแนะนำที่นี่เลยท่าช้าง seafood ร้านอาหารที่อยู่ใกล้ตัวเมืองวิวสระน้ำแต่เมนู seafood เนี่ยอัดแน่น มีห้องประชุมห้องคาราโอเกะด้วย อาหารก็มีหลากหลายอย่างแกงคั่วเนื้อปูสามสหายทอดกระเทียมข้าวหน้าทะเลแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองซี่โครงย่างยาวครึ่งเมตรหมึกผัดน้ำดำไข่เจียวปูและยำรวมทะเล กุ้งอบวุ้นเส้นอาหารจานเดียวอย่างข้าวหน้ากั้งหน้าปูไข่ดองกุ้งแม่น้ำนี่ก็ตัวท็อปอันเนี้ยชอบมากหมึกน้ำดำต้มยำมันแซ่บแล้วก็กลมกล่อมมากๆหอยเชลล์อบเนยนี่ก็เลิศผัดกะเพรากั้งไข่ปลาเรียวเซียวนี่ก็แซ่บมากเรียกว่าทุกเมนูของที่เนี่ยถูกรังสรรค์มาอย่างดีมีความสดสะอาดรสชาติอร่อยลงตัวดูดิไข่ปูแบบเน้นๆไข่ปลากับกั้งแบบแน่นๆเนี่ยไม่ใช่คนที่กินอะไรแล้วอร่อยนะแต่ของที่เนี่ยเขาอร่อยมากจริงๆแล้วบรรยากาศในร้านก็คือนั่งสบายพาลูกพาหลานมาก็มีของเล่นไว้รองรับไม่ว่าจะนั่งมุมไหนก็สดชื่นทานอาหารอร่อยหรือถ้าจะมาตอนกลางคืนเนี่ยแสงสวยบรรยากาศดีมีดนตรีสดและใครที่กำลังมองหาห้องประชุมห้องคาราโอเกะที่นี่ก็มีไว้รองรับเรียกว่ามาที่ท่าช้าง seafood เนี่ยครบจบทุกอย่างอาหารอร่อยบรรยากาศดีบริการดีอยากกิน seafood เนี่ยไม่ต้องไปไกลถึงทะเลแค่แวะมาที่ท่าช้าง seafood จันทบุรีก็เหมือนกับยกทะเลขึ้นบกเลยตามมานะคะ